หลังจากที่หนีกาลาฮอนมาได้แล้ว พวกมิคาสกิก็มารับตัวโคดิเลีย แต่กลับพบว่าเธอได้หายตัวไป ทุกคนจึงเป็นกังวลมากเพราะต้องกลับไปที่อิซาราบิก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เมื่อยังไม่มีทางออกกับเรื่องนี้ มิคาสกิก็ได้ออกไปตามหาพร้อมกับแอตทรา ซึ่งออก้าก็ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่สีหน้าของเขาดูหนักใจอย่างบอกไม่ถูก อีกด้านคูดิเลียก็ตามหาฟูมิตันอย่างไม่ลดละ ถึงแม้ว่าฟูมิตันจะถูกส่งมาเพื่อจับตาดูเธอก็ตาม แต่คูดิเลียก็อยากจะรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากปากของฟูมิตันเอง ขณะเดียวกันฟูมิตันที่กำลังหนีก็ได้แต่ครุ่นคิดถึงเรื่องในอดีต ที่เธอได้พาคูดิเลียไปดูเขตอาศัยของคนยากจนที่เต็มไปด้วยความอดอยากและหิวโหย ตามความตั้งใจของเธอที่อยากจะเห็นโลกในความเป็นจริง ที่คูดิเลียไม่มีวันจะได้เจอ หากอยู่ในคฤหาสน์อันแสนสุขสบายที่พ่อแม่สร้างให้ คูดิเลียที่เห็นเด็กคนหนึ่งกำลังหิวโซ ก็คิดที่จะเอาขนมไปให้ แต่ก็ถูกฟูมิตันห้ามเอาไว้ โดยบอกว่าความใจดีที่คูดิเลียหยิบยื่นให้ที่นี่ มันไม่ได้เป็นการช่วยเด็กคนนั้น ซึ่งเธอก็รู้ดี เพียงแต่สิ่งที่ทำอยู่พอจะช่วยลดความทุกข์ลงได้บ้าง แน่นอนว่าเด็กคนอื่นที่หิวโซเหมือนกันก็ได้เข้ามาขอขนมจากเธอ รวมถึงชายแก่ท่าทางน่ากลัว คูดิเลียจึงได้หนีออกมา แต่ก็พบว่าฟูมิตันไม่ได้อยู่กับเธอแล้ว คูดิเลียได้เรียกหาฟูมิตันให้ออกมาช่วยด้วยความหวาดกลัว จนสุดท้ายฟูมิตันที่แอบดูอยู่ก็ได้เข้ามาปลอบ ที่เธอทำไปแบบนั้นก็เพราะอยากจะทำลายความไร้เดียงสาของคูดิเลีย ที่โลกในความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงามเหมือนในหนังสือที่เธออ่าน ตัดมาทางด้านนาเซะที่ตอนนี้เขายังไม่สามารถไปรับพวกออก้าได้ เพราะท่าเทียบยานได้ถูกสั่งปิด เพราะต้องควบคุมสถานการณ์การชุมนุมของเหล่าคนงาน โดยนาเซะก็ดูออกนะครับว่าคงมีอะไรไม่ชอบมาพากล ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่เขาคิด กาลาฮอนได้พยายามที่จะกดดันผู้ชุมนุมให้ใช้ความรุนแรงเพื่อเป็นข้ออ้างในการกวาดล้าง แต่ถึงอย่างนั้นนักบินของพวกเขาทุกคนก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนออกมา ทางด้านออกาก็ช่วยกันออกตามหาโคเดเลียแข่งกับเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามา ก่อนที่กาลาฮอนจะกวาดล้างผู้ชุมนุม ซึ่งก็รวมถึงพวกเขาด้วยที่เป็นคนส่งอาวุธให้ พวกเขาจึงต้องเร่งตามหาโคเดเลียและกลับไปที่อิซาราบิก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ด้านผู้ชุมนุมก็มีความตึงเครียดเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเอาอาวุธกับ Mobile Worker ออกมาเดินตามบนท้องถนน แต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวของคนระดับสูงจากทางดอทเลย พวกเขาหวังได้แค่ให้พี่ชายของบิสกิตต่อรองกับอีกฝ่าย เพื่อเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เจรจา แต่ว่าก็ถูกปฏิเสธอย่างไร้ความใยดี เพราะอีกฝ่ายให้เหตุผลว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันสายเกินไปที่จะเจรจาและระหว่างท่ามกลางฝูงชนนั้น คูดิเลียก็เจอตัวฟูมิตันและกำลังจะเข้าไปหา แต่ว่าก็ถูกกันเอาไว้โดยผู้ชุมนุมที่เจอเธอเข้าโดยบังเอิญ ในฐานะวีรสตรีแห่งการปลดปล่อย เธอจึงถูกพาเข้าร่วมการชุมนุมอย่างไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งก็เป็นไปตามแผนที่โนบลิสวางเอาไว้อย่างเหมาะเจาะ ที่จะจัดฉากทำให้คูดิเลียตาย ระหว่างที่ยังชุมนุมอยู่ แต่ว่าการชุมนุมอย่างสันติก็ถูกสิ้นสุดลง จู่ๆก็มีการระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งเป็นการจัดฉากของกาลาฮอนที่ทำให้ดูเหมือนว่าผู้ชุมนุมเป็นฝ่ายที่เปิดฉากการโจมตีก่อน ถึงแม้ว่าผู้ชุมนุมจะบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำ แต่ด้วยอำนาจของกาลาฮอนก็สามารถบิดเบือนความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และเริ่มทำการกวาดล้างผู้ชุมนุม โดยที่อีกฝ่ายไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย ท่ามกลางศพที่นอนเกลื่อนกลาดมีเพียงโคเดเลียเท่านั้นที่รอดมาได้
ดีจังเลย ที่คุณปลอดภัย
พูดอะไรอะ
ดีใจจัง ฉันได้ อยู่ในอ้อมกอด ของเทพธิดา แห่งการปฏิวัติ เหมือนกับ เรื่องเล่าใน หนังสือเลย
แต่ว่าก็ยังไม่พ้นกระสุนปริศนาที่ยิงเข้ามาและเป็นฟูมิตันที่รับกระสุนนั้นแทนคูเดเลียฟูมิตันได้บอกเหตุผลที่เธอทิ้งคูเดเลียไว้ในย่านสลัมบนดาวอังคารก็เพราะเกลียดสายตาที่มุ่งมั่นคู่นั้นของคูเดเลียจึงอยากจะทำให้เธอรู้สึกถึงความน่ากลัวของความเป็นจริงที่โหดร้ายที่มันต่างจากโลกในอุดมคติจากหนังสือที่เธออ่านและจนมาถึงตอนนี้คูเดเลียก็ไม่เคยสูญเสียความหวังที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนซึ่งฟูมิตันก็ไม่อาจทำร้ายสิ่งที่สวยงามและบริสุทธิ์ของเธอได้ลง หลังจากที่พูดความในใจออกมาจนหมดแล้วฟูมิตันก็ได้สิ้นใจต่อหน้าของคูเดเลียนั่นทำให้เธอช็อกเอามากๆจนไม่อยากจะเชื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าพอดีกับที่มิคาสกิได้เข้ามาเห็นและลากตัวเธอออกไป เมื่อไม่สามารถฆ่าโคเดเลียได้โนบลิสก็หัวเสียอยู่ไม่น้อยนะครับและได้รับสายจากแม็กเมอร์โดที่ติดต่อเข้ามาที่เขารู้เรื่องแผนของโนบลิสที่อยากจะให้โคเดเลียตายเพื่อให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านซึ่งเขาก็ได้เสนอแผนที่จะร่วมมือกับโนบลิสด้วย ด้านของพวกออก้าที่รอดมาได้แล้วก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นยานได้เพราะตอนนี้กาลาฮอนได้ปิดช่องทางทุกแห่งที่จะขึ้นไปยังอวกาศได้และสภาพจิตใจของโคเดเลียในตอนนี้ก็ยังคงรับไม่ได้กับความสูญเสียคนที่เป็นเหมือนกับพี่สาวไป ถึงแม้แกนนำผู้ชุมนุมจะตายไปแล้วแต่เหล่าคนงานก็ไม่ได้หวาดกลัวต่อกาลาฮอนเลยและทำให้การลุกฮือยิ่งเพิ่มมากขึ้นฐานทัพหลายแห่งของกาลาฮอนถูกโจมตีรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยึดมาได้ก็ถูกนำมาใช้ในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยทุกอย่างมันดูเป็นใจให้กับฝ่ายผู้ชุมนุมมันง่ายดายเหมือนกับอีกฝ่ายจงใจทำให้มันเกิดขึ้นแต่เมื่อขึ้นไปบนอวกาศฝ่ายต่อต้านก็เจอเข้ากับกองยานอาเรียนรอสจำนวนมากที่ดักรออยู่ซึ่งอาเรียนรอสก็เป็นหน่วยชั้นแนวหน้าของกาลาฮอนที่ขึ้นชื่อเรื่องการใช้แผนสกปรกเข้าบดขยี้ศัตรูฝ่ายต่อต้านที่เห็นแบบนั้นก็คิดที่จะเปิดฉากโจมตีแต่อาวุธที่พวกเขาหลงดีใจยึดมากลับใช้งานไม่ได้ใช่แล้วล่ะครับอาวุธที่ยึดมาไม่ได้ถูกวางยาเอาไว้แล้วด้วยฝีมือของอาเรียนรอสและกลายเป็นฝ่ายต่อต้านที่ถูกถล่มซะเอง ภาพเหตุการณ์ได้ถูกเผยแพร่ให้กับทุกคนได้ดูโดยทำให้เห็นว่าเป็นการปราบปรามเพื่อให้สถานการณ์สงบลงยูจีนกับชิโน่ที่ดูอยู่ก็บอกว่าพวกเขาควรจะออกไปช่วยเหลือฝ่ายต่อต้านที่ถูกไล่ฆ่าอยู่ฝ่ายเดียวแต่ออก้าก็บอกว่าพวกเขาไม่ควรจะหาเรื่องใส่ตัวอย่างที่นาเซ่บอก ระหว่างที่เถียงกันอยู่นั้นคูเดเลียก็พูดขึ้นมาว่าเธอจะไม่ยอมลงไปที่โลกทั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแน่เป้าหมายของการเดินทางก็เพื่อทำให้คนบนดาวอังคารได้อยู่อย่างสงบสุขแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของดาวอังคารอีกต่อไปแล้วผู้คนที่ถูกรังแกก็มีอยู่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามถ้าเธอไม่ช่วยเหลือคนพวกนี้เอาไว้ก็คงไม่มีใครฟังคำพูดและเชื่อมั่นในตัวของเธออีกแล้วเพราะงั้นเธอถึงอยากจะต่อสู้ถึงแม้จะตัวคนเดียวก็ตามออก้าก็ได้ถามกับมิคาสกินะครับว่าจะเอายังไงต่อพระเอกของเราก็บอกว่ายังไงก็ได้แล้วแต่เลยถึงอย่างนั้นการที่ถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่นั่นทำให้ออก้าตัดสินใจทำอะไรเสี่ยงๆดีกว่าอยู่เฉยๆอยู่ที่ไม่ทำอะไรเลยระหว่างที่กำลังหาทางหนีอยู่นั้นพวกเขาก็ได้เจอกับนักข่าวที่ต้องการจะสอบถามคูเดเลียถึงการชุมนุมที่เกิดขึ้นโดยนักข่าวอ้างว่าต้องการจะนำเสนอมุมมองของผู้ชุมนุมออก้าก็ปฏิเสธนะครับและบอกว่าพวกเขาต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่แต่คูเดเลียกลับตอบรับคำขอของนักข่าวถึงออก้าจะห้ามเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเธอขณะเดียวกันบิสกิตก็บอกกับออก้าว่าบางทีพวกเขาอาจจะใช้ประโยชน์จากนักข่าวพวกนี้ในการกลับอิซาราบิจนสุดท้ายออก้าก็ยอมรับข้อตกลงและสามารถติดต่อกับเมริบิตได้โดยบอกให้ฝั่งนู้นส่งโมบิสูตมารับพวกเขา อีกด้านออก้าก็อธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้กับนาเซะโดยบอกว่านี่คงจะเป็นความต้องการของนายจ้างทั้งที่พวกเขาอยากจะเดินทางไปที่โลกอย่างเงียบๆแต่กลับต้องมาใช้วิธีที่โฉงฉางเพราะไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้วนาเซก็บอกนะครับว่าเขาคงจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ไม่ได้เพราะไม่อยากจะทำให้ชื่อเสียงของทีวัสที่เขาสังกัดอยู่พลอยโดนลูกหลงไปด้วยซึ่งออก้าก็เข้าใจนะครับเพราะทั้งสองคนต่างก็เข้าใจสถานการณ์ของกันและกันในตอนนี้ดีถึงอย่างนั้นนาเซก็ยังคงเป็นกังวลอยู่ และด้วยความช่วยเหลือของนักข่าวก็ทำให้มิคาสกิไปถึงจุดรับตัวได้ทันเวลาหลังจากนั้นเขาก็เข้าซัดกับกาลาฮอนทุกตัวที่เขาเห็นด้วยความบ้าคลั่งที่อยู่ในใจและเปิดทางให้กับออก้ากลับไปที่อิซาราบิได้อย่างปลอดภัย ระหว่างที่กำลังต่อสู้อย่างเมามัน มิคาสกิก็ต้องปะทะเข้ากับกิริโอ แต่ว่าครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะว่าหุ่นที่เขาขับในตอนนี้มันไม่ใช่หุ่นธรรมดาที่กาลาฮอนใช้ มันคือกันดั้มคิมาริสที่กิริโอขุดออกมาจากคลังสมบัติของตระกูลบาดูอิน และยังมีไอที่คอยช่วยตอดเล็กตอดน้อยให้กับเขา ซึ่งก็ทำให้ฝ่ายของมิคาสกิเสียเปรียบในการต่อสู้นะครับ อีกทั้งยังต้องเบี่ยงเบนความสนใจให้พวกออก้าหนีไป ไอที่เห็นแบบนั้นก็คิดที่จะโจมตียานหลบหนี แต่ทว่าอิซาราบิก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลา เมื่อมาถึงออกาก็ค่อยบัญชาการรบในทันที และส่งชิโนะที่ขับเกรดออกไปช่วยมิคาสกิ โดยเขาได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าริวเซโก ที่ปรับแต่งการใช้งานให้เข้ากับชิโนะโดยเฉพาะด้านมิคาสกิก็เสียเปรียบในการต่อสู้กับกิริโอ เพราะคิมาริสมีความคล่องตัวและความเร็วที่ดีกว่าเมื่ออยู่ในอวกาศ แต่มิคาสกิก็ใช้โอกาสที่กิริโอได้ใจ รับการโจมตีโดยไม่ให้ถูกจุดสำคัญ จนจับตัวของคิมาริสเอาไว้ได้ แต่กิริโอก็ไม่ยอมถูกเล่นงานเหมือนคราวก่อนและสลัดจนหลุดออกมาได้ ในจังหวะที่คับขัน อากิฮิโร่ก็ขับกูเชียนรีเบคที่ปรับแต่งมาแล้วเข้ามาช่วยได้ทัน โดยมันได้ถูกเอาเกราะที่หนาเทอะทะบางส่วนของบลีเวิร์ดออกไป และใส่เกราะเสริมของบาบาทอสเข้าไปแทน ซึ่งทำให้ความคล่องตัวของมันมากยิ่งขึ้น ทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันลุมยำไข่ดาวกิลิโอจนไม่สามารถตอบโต้ได้ไอที่เป็นห่วงหัวหน้าก็รีบเข้ามาช่วยในทันทีโดยเขาได้รับการโจมตีทั้งหมดแทนกิลิโอทว่าผู้บัญชาการหน่วยอาเรียนรอสก็ได้สั่งให้ทั้งสองคนถอยออกมาเพราะตอนนี้พวกเขาได้เข้าแทรกแซงภารกิจของหน่วยมากเกินไปถึงจะใช้ชื่อเซเว่นสตาร์ในการเข้าแทรกแซงก็คงต้องมีปัญหากับทางเบื้องบนแน่ๆจนสุดท้ายกิลิโอก็จำใจต้องถอยออกมา ถึงอย่างนั้นการต่อสู้ก็ยังไม่จบลงเทคาดันยังคงต้องเผชิญหน้ากับอาเรียนรอสทั้งหน่วยแต่ว่าการต่อสู้ก็ต้องหยุดชะงักเพราะโคเดเลียได้ถ่ายทอดสดเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในการชุมนุมโดยใช้เส้นสายของโนบลิสที่ถึงแม้จะรู้ว่าเขาวางแผนลอบสังหารเธอแต่โคเดเลียก็ไม่ยอมให้ถูกใช้เป็นเครื่องมืออยู่ฝ่ายเดียวโดยเธอได้พูดถึงจุดเริ่มต้นที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนบนดาวอังคารจึงได้ออกเดินทางมาที่โลกเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ให้กับพวกเขาแต่เมื่อได้มาถึงที่อาณานิคมดอทเธอถึงได้พบว่าไม่ใช่แค่ดาวอังคารที่ถูกกาลฮอนกดขี่ไม่ว่าผู้คนจะอยู่ที่ไหนต่างก็ทุกข์ทรมานจากการกดขี่ของกาลฮอนด้วยกันทั้งนั้นและการที่เธอได้พบกับเหล่าคนงานที่ใช้การชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้เกิดการเจรจากับกลุ่มเศรษฐกิจโลกและกาลฮอนถึงแม้จะมีการใช้อาวุธแต่ก็ไม่เคยเปิดฉากโจมตีก่อนอีกทั้งการวางระเบิดก็ไม่ได้มาจากผู้ชุมนุมแต่เป็นการจัดฉากของใครสักคนที่ใช้เป็นข้ออ้างในการกวาดล้างผู้ชุมนุมจนถึงตอนนี้การเข่นฆ่าอย่างทารุณก็ยังคงดำเนินอยู่สุดท้ายเธอก็อยากจะถามเจ้าหน้าที่ของกาลฮอนว่านี่คือการรักษาความยุติธรรมหรือการกดขี่ผู้คนกันแน่เพียงเพราะพวกเขาต้องการจะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองหรือว่าการกดขี่ผู้คนคือความยุติธรรมที่กาลฮอนยึดมั่นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเธอก็พร้อมจะปฏิเสธความยุติธรรมของกาลฮอนและพร้อมจะให้จมยานที่เธออยู่ตอนนี้ถ้าหากเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นคำโกหกทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าก็คงไม่มีใครอยากตายทั้งๆแบบนี้ซึ่งทางหัวหน้าหน่วยของอาเรียนรอสเองก็จัดให้ตามคำขอขณะที่กำลังสั่งการลงไปก็ได้มีคำสั่งจากกองบัญชาการให้ยกเลิกแผนทั้งหมดซะโดยมีแอฟริกายูเนียนขอร้องให้ปล่อยโคเดเลียไปก่อนซึ่งก็มีข้อเสนอที่กาลฮอนไม่อาจปฏิเสธได้เพราะพวกเขาไม่อยากจะทำให้ความเชื่อมั่นระหว่างประเทศเสียหายไปมากกว่านี้แล้วและยอมเปิดทางให้โคเดเลียเดินทางต่อไปมิคาสกิก็รู้สึกทึ่งนะครับกับวิธีการต่อสู้ของโคเดเลียที่ใช้แค่คำพูดก็สามารถสยบศัตรูทั้งกองทัพได้แล้วต่างจากเขาที่ต้องทุ่มกำลังทั้งหมดและจัดการกับศัตรูทีละตัว หลังจากที่รอดพ้นสถานการณ์ที่คับขันมาได้แล้วพวกเขาก็ได้มาหารือถึงเส้นทางและจุดหมายที่กำลังมุ่งหน้าไปโดยกำหนดการเดิมของพวกเขาจะต้องเข้าเทียบท่าสถานีที่อยู่เหนือวงโคจรโลกและค่อยเช่ายานเพื่อลงไปที่โลกอีกทีแต่ทว่าสถานการณ์มันได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะตอนนี้เทคาดันได้ถูกกาลฮอนจับตามองทุกฝีก้าวโคเดเลียก็เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการกระทำของเธอและเธอก็พร้อมที่จะรับผิดชอบมันแต่ว่าในตอนนั้นเมริบิดก็ได้แจ้งกับทุกคนว่ามียานได้เข้ามาใกล้พวกเขาแล้วซึ่งคนที่ติดต่อเข้ามาก็เป็นชายสวมหน้ากากที่เคยเจอกับโคเดเลียก่อนหน้านี้ซึ่งเขาได้อ้างตัวว่าเป็นคนจากสมาคมพ่อค้าชื่อว่ามอนทาร์ที่อยากจะขอเจรจาเรื่องการค้าด้วยนิดหน่อยโดยเขาได้เสนอยานที่ใช้สำหรับการเดินทางไปที่โลกซึ่งเขาก็อยากจะมีส่วนได้เสียสำหรับการปฏิวัติของโคเดเลียนาเซก็สงสัยนะครับว่าสิ่งที่เขาอยากได้คงไม่ใช่เรื่องการค้าแน่ๆมอนทาก็บอกนะครับว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการปฏิวัติสำเร็จแล้วโดยขอสิทธิ์ผูกขาดการซื้อขายแร่ฮาร์ปเมทัลของโนบลิสกับแม็กเมอร์โด ซึ่งเขาอยากจะเพิ่มสมาคมพ่อค้าลงไปในส่วนแบ่งนั้นด้วยโคเดเลียก็ถามนะครับว่าเขามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าการปฏิวัติของเธอจะสำเร็จแต่ตัวมอนทาเองก็พอเห็นโอกาสที่จะเป็นไปได้หลังจากที่เขาได้เห็นเหตุการณ์ที่ดอทโคโลนีนาเซก็ได้ถามนะครับว่าทำไมถึงได้รู้เรื่องของโนบลิสกับแมกเมอร์โดซึ่งเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบคำถามนี้และเร่งเร้าให้คูเดเลียตัดสินใจออก้ากับบิสกิตก็ได้มาคุยกันนะครับว่าทำไมนาเซทั้งที่รู้เรื่องของโนบลิสกับแมกเมอร์โดในการส่งอาวุธให้กับคนงานถึงไม่บอกพวกเขาเลยออก้าก็คิดว่าพวกเขาคงไม่ใช่คนระดับเดียวกันกับคนพวกนั้นที่ทำการค้าโดยใช้วิธีเหลี่ยมจัดใส่กันพวกเขาก็เป็นได้แค่หมาตัวหนึ่งที่ถูกใช้ในเกมแย่งชิงผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายแน่นอนว่าความทะเยอทะยานของออก้าก็ไม่คิดที่จะอยู่เฉยๆและหวังที่จะเทียบเคียงกับคนพวกนั้นให้ได้ซึ่งบิสกิตก็มีสีหน้าที่เป็นกังวลอยู่นะครับ หลังจากที่พวกเขาได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์เสบียงและอะไหล่เสริมของบาบาทอสจากมอนทาร์คที่เป็นการซื้อใจระหว่างตัวเขากับเทคดันแน่นอนว่าบทเรียนจากคราวที่แล้วทำให้พวกเขาไม่ไว้ใจของที่ได้มาฟรีๆป่ายูกิโนโจจึงสั่งให้พวกเด็กๆตรวจเช็คดูอีกที มิคาสกิที่ได้เจอกับมอนทาร์คก็รู้ได้ในทันทีว่าชายสวมหน้ากากคนนี้คือแม็กกิลิสโดยต่อไปนี้ผมจะเรียกมอนทาร์คว่าแม็กกิลิสกันละกันนะครับออก้ากับบิสกิตที่รู้แบบนั้นก็ตกใจว่าทำไมคนของกาลาฮอนถึงได้มาอยู่ที่นี่และสงสัยว่าที่มาที่นี่ก็คงจะเพราะวางแผนเล่นงานพวกเขาอีกแม็กกิลิสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ปิดบังตัวตนของเขาอีกต่อไปและบอกว่าถึงเขาจะเล่นงานก็ไม่เห็นว่าจะได้ประโยชน์อะไรที่เขาต้องการคือการปฏิรูปกาลาฮอนที่เป็นอยู่ตอนนี้ขึ้นสมัยให้กลายเป็นองค์กรที่มีอิสระมากกว่านี้ซึ่งตัวเขาอยากจะให้เทคดันช่วยดึงดูดความสนใจจากภายนอกคอยสนับสนุนเขาอีกทางถึงแม้ว่าเทคดันจะปฏิเสธแต่การกระทำของโคเดเลียกับเทคดันก็กลายเป็นจุดสนใจของกาลาฮอนไปแล้วซึ่งพวกเขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยกันทั้งสองฝ่ายแม็กกิลิสบอกให้พวกเขาคิดดูให้ดีและเก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วยเพราะถ้าหากเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไปก็ถือซะว่าพวกเขาไม่เคยตกลงอะไรกันเลย มาดูทางฝั่งของกาลาฮอนกันบ้างนะครับหลังจากที่ต่อสู้กับเทคดันกิลลิโอก็ได้มาขอบคุณอาที่ช่วยชีวิตเขาไว้เพราะเขาไม่คิดเลยว่าจะต้องเจอกับกันดั้มเฟรมถึงสองเครื่องซึ่งเขาถือเอาเป็นหนี้บุญคุณเลยก็ว่าได้ครับไอที่ครุ่นคิดอยู่นานก็ได้ถามกับกิริโอว่าถ้าเขาใช้ระบบยานแปดจะพอสู้กับเด็กพวกนั้นได้ไหมกิริโอก็ได้คัดค้านในทันทีนะครับกับความคิดที่จะยัดระบบที่น่าขยะแขยงเข้าไปในร่างกายเพราะการทำแบบนั้นมันจะทำให้พวกเขาสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแต่สำหรับไอไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับเพราะขนาดเพื่อนทหารที่มาจากโลกก็ยังเหยียดตัวเขาที่มาจากดาวอังคารว่าไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นลูกครึ่งที่มีแม่เป็นคนบนดาวอังคารและพ่อที่เป็นนายทหารของกาลาฮอนทำให้เขาจึงได้รับเลือกเข้ากองทัพยังไงก็ตามการเหยียดชนชั้นก็ยังคงมีอยู่ยกเว้นแคลงที่ปฏิบัติกับเขาอย่างเท่าเทียมโดยแคลงได้สอนแนวคิดให้กับเขาที่ไม่ว่าจะเกิดจากที่ไหนความภูมิใจในฐานะมนุษย์ก็เป็นสิ่งสำคัญมนุษย์ทุกคนล้วนก็มีความแตกต่างไม่มีทางที่จะเข้ากันได้ทั้งหมดเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองคิดว่าถูกก็พอและอย่าไขว้เขวกับคำพูดของคนอื่นอาจึงใช้ความคิดนี้ในการดำเนินชีวิตตลอดมากิริโอเองก็เพิ่งเจอคนอย่างเขาเป็นครั้งแรกและเห็นด้วยกับสิ่งที่พูดมาเพราะงั้นพวกเขาจึงต้องจัดการกับเทคดันด้วยมือของตัวเองให้ได้แต่ไอก็บอกนะครับว่าตอนนี้มันอยู่ในความรับผิดชอบของกองยานผสมศูนย์บัญชาการนอกวิถีโคจรโลก <sighs> ชื่อแม่งยาวชิบหาย ต่อให้จะเป็น Seven Star ก็คงทำตามใจชอบไม่ได้ ซึ่งกิริโอก็รู้ดีนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะก้มหัวขอร้องกับหัวหน้าของหน่วยนี้สักเท่าไหร่ หัวหน้าหน่วยที่ว่าก็คือคาตาอิชูของตระกูลขุนนางอิชูหนึ่งใน Seven Star ที่เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างมั่นหน้ามั่นโหนก มองดูแล้วก็น่าหมั่นไส้มากกว่าสง่างาม อีกด้านทั้งออก้ากับโคเดเลียก็เห็นพ้องกันที่จะร่วมมือกับแมกิลิส เพราะพวกเขาจะเป็นฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์มากกว่าเสีย ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นการเดิมพันที่เสี่ยง แต่พวกเขาก็จำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ให้ได้มากที่สุด และหลังจากนั้นการเตรียมการครั้งใหญ่ที่จะเดินทางไปที่โลกก็เริ่มขึ้น ตามที่ได้นัดแนะกับมิกิลิสเอาไว้ แต่ก่อนที่จะไปคูดิเลียก็ได้มาคุยกับมิคาสกิ และเธอก็ได้ขอเขาจับมืออีกครั้ง แต่ว่ามันต่างจากครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกัน มิคาสกิได้จับมือกับเธออย่างไม่ตะขิดตะขวางใจ หรืออีกนัยหนึ่งเป็นการยอมรับคูดิเลียเหมือนกับเพื่อนๆของเขาทุกคนที่อยู่ในเทคาดัน ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายและร่วมต่อสู้ถึงแม้วิธีการจะต่างกันก็ตาม และแล้วการเดินทางไปที่โลกเพื่อปลดปล่อยชาวดาวอังคารก็เริ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าอีกฝ่ายก็วางกำลังที่จะเข้าสกัดพวกเขาเอาไว้แล้ว โดยกาลาฮอนเป็นฝ่ายที่เปิดฉากโจมตีก่อน แต่ด้วยแผนของออก้าที่ใช้ยานของพวกรีเวิร์สที่ยึดมาได้ เอามาใช้เป็นโล่เพื่อป้องกันการโจมตี โดยผูกอิซาราบิไว้ข้างหลัง และมียูจินที่นั่งแท่นบังคับการอยู่ตอนนี้ ซึ่งเขาก็ตัดสินใจที่จะใช้ระบบยานแปดบังคับยานทั้งสองลำ ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะต้องรับภาระหนักก็ตามคาตาเองก็เริ่มหัวเสียแล้วนะครับที่ยังไม่สามารถโจมยานของเทคาดันได้สักที เธอจึงทำได้แค่สั่งให้ปืนทุกกระบอกระดมยิงเข้าไป แต่ถึงจะทำขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ผล ยานของเทคาดันได้เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ยูจีนได้ปลดอิซาราบิออกจากยานข้างหน้าและฉากหลบออกไป ลูกน้องของคาตาก็ถามกับเธอว่าจะยิงยานลำไหนดี เธอที่หัวร้อนอยู่แล้วก็สั่งให้ยิงแม่งทุกลำไปเลย สุดท้ายยานที่ใช้เป็นโล่ก็ถูกทำลาย แต่ว่าในยานลำนั้นมันก็เต็มไปด้วยนาโนมิล่าชาร์ป อุปกรณ์ที่ใช้รบกวนระบบสื่อสาร ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่สามารถเอามาใช้ในการรบจริงได้ หรือก็คือประสิทธิภาพของมันด้อยกว่าอุปกรณ์ทหารทั่วไป อย่างมากก็แค่ใช้ในการซ้อมรบเท่านั้น คาตาที่โดนเข้าไปก็ไม่ได้สนใจอะไร และสั่งให้ใช้สัญญาณไฟเพื่อแจ้งไปยังทุกหน่วย ให้เร่งสัญญาณของระบบ แอล ซี เอส ที่ใช้ระบุตำแหน่ง คอยจับความเคลื่อนไหวของเทคาดัน อีกทั้งยังยิง missile ที่เซตชนวนเอาไว้แล้ว ทำลายนาโนมิล่าชาร์ปที่รบกวนอยู่รอบบริเวณ แต่ก็ดูเหมือนจะช้าเกินไปแล้วล่ะครับ เพราะยานลำหนึ่งของเธอไม่ได้ถูกอิซาราบิพุ่งชน โดยสร้างรอยเฉือนขนาดใหญ่ไว้ที่ยานจนได้รับความเสียหายอย่างหนัก และถ้าถามว่าพวกออก้ากับคนอื่นๆหายไปไหน ตอนนี้พวกเขาได้อยู่บนยานที่จะเดินทางลงไปที่โลกแล้วล่ะครับ เป็นไปตามที่แม็กกิลิสได้เตรียมการเอาไว้ให้แล้ว แต่ก็ใช่ว่าจะลงไปที่โลกได้อย่างราบรื่น พวกเขาได้เจอกับกิริโอกับไอที่ดักรออยู่ โดยไอตั้งใจที่จะสะสางความแค้นทุกอย่างจากเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดบนดาวอังคารไว้ที่นี่ โดยแบ่งคู่ต่อสู้เป็นชิโน่กับไอและมิคาสกิกับกิริโอ ด้านคาตาก็ส่งลูกน้องออกมาจัดการกับพวกออกา ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของอากิฮิโร่ที่ต้องคอยคุ้มกัน แต่ด้วยจำนวนที่มากกว่าของศัตรู อากิฮิโร่ก็เริ่มที่จะรับมือไม่ไหวแล้ว และยานที่จะเดินทางไปที่โลกก็กำลังจะถูกโจมตี ยังดีที่ อาร์ ซี กับ Blaster ได้เข้ามาช่วยตามคำสั่งของนาเซะทั้งที่เขาก็บอกว่าไม่อยากจะมีส่วนเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยโดยพวกเขาได้ดัดแปลงหุ่นของทั้งสองคนเพื่อไม่ให้บ่งบอกว่าอยู่ในสังกัดของทีวาส ต่อไปที่ทางมิคาสกิที่ตอนนี้เขากำลังถูกกิริโอไล่ต้อนโดยคิมาริสของเขาที่อัปเกรด booster ให้มีความเร็วและความคล่องตัวเหนือกว่าบาบาทอสแต่ว่าก็ไม่ใช่เขาคนเดียวนะครับที่อัปเกรดหุ่นมาแล้วในจังหวะที่กำลังถูกโจมตีมิคาสกิก็ได้อ่านการเคลื่อนไหวของกิริโอที่จะบินโฉบเข้ามาโจมตีโดยเลี่ยงการเข้าปะทะตรงๆตัวเขาจึงได้ปลดเกราะ Reactive Armor ที่เป็นเหมือนกับตัวล่อให้กิริโอเข้ามาโจมตีซึ่งกิริโอก็ติดกับเขาจนได้นะครับกลายเป็นฝ่ายมิคาสกิที่ได้โจมตีสวนกลับบ้าง ด้านชิโนะก็ถูกไอเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพราะถูกสายระยางพันเอาไว้ขณะปล่อยตัวทำให้ชิโนะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดั่งใจและกำลังจะถูกไอจัดการขณะเดียวกันกิริโอก็กำลังจะถูกปิดจ็อบแล้วเหมือนกันไอที่เห็นแบบนั้นก็ผละตัวออกมาและรับการโจมตีนั้นเอาไว้แทนเพราะเขาไม่อยากจะเห็นหัวหน้าที่เคารพรักต้องตายอีกเป็นครั้งที่สองถึงแม้ว่าเขาจะต้องเอาตัวเข้าแลกก็ตามมิคาสกิเองก็ต้องยอมถอยนะครับเพราะต้องกลับไปคุ้มกันยานที่พวกออก้าอยู่ที่กำลังจะถูกหน่วยของคาต้าโจมตีซึ่งก็ได้แมกกิลิสที่เข้ามาช่วยไว้ในตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่พวกเขาจะฝ่าชั้นบรรยากาศลงไปที่โลกแน่นอนว่าลำพังแล้ว mobile suit ไม่สามารถฝ่าชั้นบรรยากาศได้จึงต้องอาศัยเกาะยานลงไปนะครับ ระหว่างนั้นก็มีลูกน้องคนหนึ่งของคาตาที่จะเข้ามาโจมตีมิคาสกิถึงจะน่ารำคาญแต่เขาก็จัดการมันไปได้ทว่ามันก็สายเกินไปที่มิคาสกิจะกลับไปที่ยานแต่ว่าเขาก็ยังคงไม่สิ้นหวังนะครับและใช้ซากของหุ่นที่จัดการไปมาเป็นที่กำบังการเสียดสีของชั้นบรรยากาศและกลับไปสมทบกับพวกออก้าได้อย่างปลอดภัยทุกคนต่างก็โล่งใจนะครับที่เห็นเขากลับมา เมื่อมาถึงที่โลกแล้วพวกเขาต่างก็ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นบนดาวอังคารเป็นเกาะที่แสนสงบห่างไกลจากผู้คนแล้วเร่งช่วยกันขนสัมภาระที่จำเป็นลงมาจากยานที่นั่นพวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากมาคาไนโทโกโนสึเกะที่เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของสหพันธ์อาบลาวแต่ถูกสงสัยว่าทุจริตจึงต้องลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบและลี้ภัยมายังเกาะอันห่างไกลในสหพันธ์โอเชียเนียด้วยท่าทีที่ใจเย็นของเขาก็ทำให้ออก้าอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับว่ากาลาฮอนจะบุกมาที่นี่มาคาไนก็บอกนะครับว่าถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเพราะยังไงซะพวกนั้นก็คงไม่กล้าบุกมาที่นี่ที่อยู่ในเขตการปกครองของโอเชียเนียถึงจะเป็นกาลาฮอนถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบก็คงจะมาบุกที่นี่ไม่ได้ง่ายๆออก้าก็แย้งนะครับว่าโอเชียเนียก็คงไม่มีเหตุผลที่จะให้พวกเขาอยู่ที่นี่เหมือนกันกลับกันมาคาไนก็บอกว่าเหตุผลนั้นมีอยู่แล้วเพราะโอเชียเนียก็เหมือนจะติดหนี้เทคดันเหมือนกันในทางอ้อมนะครับที่อุตส่าห์นำพาการปฏิรูปที่เกิดขึ้นบนอาณานิคมดอทมาส่งให้ถึงที่นี่ซึ่งก็หมายถึงตัวคูเดเลียนั่นแหละครับเพราะหลังจากที่พวกเขาออกมาจากดอทแล้วก็ดูเหมือนว่าการเรียกร้องสิทธิ์ในอาณานิคมจะสำเร็จผลนั่นทำให้คูเดเลียรู้สึกมีความหวังกับสิ่งที่เธอทำไม่น้อยเลยนะครับโดยทั้งหมดนี้ก็เป็นวีรกรรมของเทคดันที่ได้ทำเอาไว้แม้จะไม่รู้ว่าอะไรจะตามมาหลังจากนี้แต่สายการผลิตของดอทก็ต้องหยุดไปณขณะหนึ่งแต่สิ่งนี้ได้กลายเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ของแอฟริกายูเนียนที่เป็นผู้ปกครองกลับกันนั้นก็กลายเป็นข่าวดีของกลุ่มเศรษฐกิจอื่นๆเพราะงั้นเทคดันจึงกลายเป็นผู้มีพระคุณของโอเชียเนียจึงไม่มีทางที่จะส่งตัวพวกเขาให้กับกาลาฮอนแต่ว่าการปฏิรูปของโคเดเลียที่ต้องการจะยกเลิกสิทธิผูกขาดในการซื้อขายแร่ฮาร์ดเมทัลของอาบลาวก็คงจะเป็นไปได้ยากแล้วเพราะในตอนนี้มาคาไนที่เป็นแค่ผู้ลี้ภัยไม่ได้มีอำนาจอะไรอยู่ในมือเลยสักอย่างนั่นทำให้ออก้ารู้สึกหัวเสียนะครับที่ถอกกันมาจนถึงที่นี่ แม้แต่คูเดเลียเองก็ยังบอกเลยนะครับว่าการเดินทางครั้งนี้มันช่างไร้ความหมาย แต่ชายแก่ก็บอกนะครับว่าถ้าจะคิดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกซะทีเดียว ตอนนี้พวกเขายังพอมีความหวังอยู่เป็นโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ ตัดมาทางด้านกาลาฮอนกันบ้างนะครับ ที่ตอนนี้กิริโอได้มาดูอาการของอายที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ช่วยเขาเอาไว้ ซึ่งร่างกายของอายก็เสียหายไปมากกว่าครึ่งนะครับ ถึงตอนนี้จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ แต่ร่างกายก็คงจะต้องตายอย่างช้าๆ กิริโอก็สั่งให้หมอว่าทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายของอายกลับมาเหมือนเดิม แต่มีอยู่ทางเดียวที่หมอพอจะช่วยได้ ก็คือการเอาเครื่องจักรไปแทนที่ร่างกายในส่วนที่เสียหายไป กิริโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งไม่พอใจนะครับ ถ้าทำแบบนั้นอายจะไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์อีกเลย แต่หมอก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าอยากจะช่วยชีวิตเขาก็มีแค่ทางนี้ทางเดียว กิริโอก็รู้สึกผิดนะครับที่ทำให้อายต้องมาเสี่ยงชีวิตเพราะเขา ทั้งที่พวกเขาทั้งสองคนตั้งใจจะร่วมมือกันจัดการกับเทคดัน กิริโอจึงได้ไปปรึกษาเพื่อนสนิทอย่างแมกกิลิส แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือการใช้ระบบยานแปด ถ้ากิริโอต้องการจะรักษาชีวิตของอายไว้จริงๆ คือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าคนในกันดั้มภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับ การที่ยัดเครื่องจักรหรือสิ่งแปลกปลอมลงไปในร่างกาย จะถือเป็นการลดคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของตัวเองนะครับ หรือแม้แต่การถูกขายเป็นทาสก็มีค่าไม่ต่างอะไรจากสิ่งของ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้คุณค่าไร้ศักดิ์ศรีและถูกเหยียดเมื่อคนธรรมดาทั่วไปได้พบเห็น ถ้าไม่อับจนหนทางจริงๆ มนุษย์ทั่วไปก็คงไม่ทำกันครับ เออแล้วผมจะมาอธิบายการเหยียดมนุษย์อะไรอะตอนนี้เนี่ย สรุปเนื้อเรื่องจนจะจบซีซั่นอยู่ละโอ้ กลับมาที่เทคดันครับ หลังจากที่ได้พบกับมาคาไนพวกเขาได้ถูกขอให้ไปส่งตัวชายแก่ ณ การประชุมโลกที่จะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีของอาบราวในอีกไม่ช้า ซึ่งมีโอกาสที่เขาจะได้รับเลือกอีกครั้ง แต่การที่จะทำแบบนั้นก็เป็นเรื่องยาก บิสกิตก็บอกนะครับ เพราะมาคาไนก็เป็นคนที่ถูกขับออกมา อีกอย่างคู่แข่งที่จะลงรับเลือกก็มีกาลาฮอนคอยหนุนหลัง เท่ากับว่าการที่จะรับงานนี้จะเป็นการประกาศว่าพวกเขาเป็นศัตรูกับกาลาฮอนอย่างเปิดเผย ออก้าก็เสริมว่าปัญหาไม่ได้มีแค่นี้ เพราะคำขอของมาคาไนเป็นคำขอแกมบังคับที่ต้องทำ การที่พวกเขาจะอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัย ก็เพราะมีสหพันธ์โอเชียเนียคอยออกหน้าให้ กลับกันถ้ามาคาไนไม่ต้องการเทคดันแล้ว แค่เขาพูดแค่คำเดียวสถานการณ์ก็อาจจะเปลี่ยนไป เป็นคำขู่ว่าพวกเขาต้องรับงานนี้เท่านั้น ถึงภายนอกจะดูเป็นชายแก่ใจดี แต่ลึกๆแล้วก็แฝงไปด้วยความเลือดเย็นและอำมหิต ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้กลับขึ้นสู่อำนาจ ระหว่างที่ทุกคนกำลังทุกข์ใจคูดิเลียก็ได้พูดขึ้นมา ว่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดของมาคาไนเธอขอบคุณจริงๆที่พามาส่งที่โลกได้อย่างปลอดภัย ซึ่งงานที่เธอว่าจ้างเทคดันก็ได้จบไปแล้ว แต่หลังจากนี้จะเป็นสิ่งที่เธอต้องรับผิดชอบเอง และบอกให้เทคดันทุกคนกลับไปทำสิ่งที่ตัวเองต้องทำกลับไปตามทางของตัวเอง และในตอนนั้นยูจีนก็ได้ติดต่อเข้ามานะครับว่าตอนนี้พวกเขายังปลอดภัยดี และได้รับการต้อนรับจากโอชิเนียที่ปฏิบัติกับเขาเยี่ยงวีรบุรุษ อีกทั้งนาเซยังฝากมาถามว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของฝั่งออกายเป็นยังไงบ้าง พอดีกับที่ออกามีเรื่องที่อยากจะปรึกษาเหมือนกัน นาเซก็ถามนะครับว่าจะเอายังไงต่อ เพราะคนอย่างมาคาไนไม่ใช่จะเจรจาด้วยได้ง่ายๆ ไม่ว่าออก้าจะเลือกทางไหนมันก็เสี่ยงพอๆกัน แต่แม็กเมอร์โดก็คงจะคาดหวังกับการเจรจา ระหว่างคูดิเลียกับมาคาไนให้ลุล่วงด้วยดี นาเซก็บอกนะครับว่าท่านั้นเป็นหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อพ่อของเขาก็ไม่จำเป็น เพราะออกาทำหน้าที่ได้ดีตามหลักที่ควรจะทำแล้วสำหรับเรื่องนี้แม็กเมอร์โดก็มองเป็นแค่การเสี่ยงโชคเท่านั้น เพราะงั้นออกาไม่จำเป็นต้องเก็บเรื่องนี้มาใส่ใจ ที่อยากรู้คือปัญหาที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ของเขาต่างหาก ซึ่งออกาก็ยอมรับข้อเสนอของมาคาไน ถึงแม้จะต้องเอาครอบครัวไปเสี่ยงกับอันตรายก็ตาม ยังไงซะตอนนี้พวกเขาก็กลับไปที่ดาวอังคารไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถึงจะกลับไปได้ก็มีแค่ชื่อเสียงอันน้อยนิดไปหากิน นานไปชื่อเสียงนั้นก็คงต้องหมดลง สำหรับออก้าแล้วตอนนี้เทคดันยังไร้ตัวตน ตัวเขาอยากจะทำให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ ซึ่งนาเซะก็เข้าใจแล้วล่ะครับ ไม่ว่าออก้าจะเลือกทางไหน ในฐานะลูกพี่แล้วก็พร้อมที่จะหนุนหลังอยู่เสมอ หลังจากนั้นออก้าก็ได้มาคุยกับบิสกิตว่าเขาได้ตัดสินใจที่จะรับข้อเสนอของมาคาไนแต่บิสกิตกลับบอกให้พวกเขากลับตอนนี้น่าจะดีกว่า ยังไงซะเป้าหมายของพวกเขาคือการส่งตัวโคเดเลียมาที่โลกก็สำเร็จแล้ว และที่เหลือก็คือพาเทคดันทุกคนกลับดาวอังคาร แต่ว่านะครับความทะเยอทะยานของออก้ามันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ เพราะเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อย่างการขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของดาวอังคาร และเขาก็จะต้องทำให้ได้ด้วย ถึงจะกลับไปตอนนี้พวกเขาก็คงจะรับแค่งานเล็กๆ เป็นเด็กที่พอมีฝีมืออยู่บ้าง แต่ก็คงไม่พ้นถูกคนหลอกใช้เข้าสักวัน พวกเขาจำเป็นจะต้องไปให้สูงกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นใครเขาจะตักตวงผลประโยชน์มาให้หมด บิสกิตก็ขัดขึ้นนะครับว่าตอนนี้มันยังไม่พออีกเหรอ และบอกกับออก้าว่าให้คิดถึงพวกพ้องให้มากกว่านี้ วิธีที่จะพาทุกคนกลับดาวอังคารโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงมันจะต้องมีอยู่แน่ ต่อจากนั้นทั้งสองคนก็เถียงกันนะครับ โดยออก้าเลือกที่จะสร้างชื่อเสียงเพื่อให้ความเป็นอยู่ของทุกคนดีขึ้น ซึ่งเขาก็คิดดีแล้วเพื่ออนาคตของทุกคนนับจากนี้ ต่างจากบิสกิตนะครับที่มองว่าออก้าชอบเลือกทางที่เสี่ยงเกินไป เขาทนไม่ได้ที่จะต้องมาเห็นพวกพ้องตายไปอีก แต่สุดท้ายออก้าที่เป็นหัวหน้าก็ได้ตัดสินใจไปแล้วที่จะเลือกเดินหน้าต่อ บิสกิตเองก็เลือกคำตอบที่บีบคั้นหัวใจตัวเองมากที่สุดนะครับ อย่างการที่เขาจะออกจากกลุ่มเทคดัน พอกันทีกับความทะเยอทะยานของออก้า หลังจากนั้นออก้าก็ได้มาบอกกับเมริบิตว่าเขาจะรับข้อเสนอของมาคาไนถึงแม้จะถูกบิสกิตคัดค้านหัวชนฝาก็ตาม เมริบิตจึงได้เล่าเรื่องที่ได้ยินมาจากยูจีน ว่าพี่ชายของบิสกิตได้ฆ่าตัวตาย จากความผิดหวังที่ตัวเองไม่สามารถช่วยเหลือคนงานที่อยู่ในอาณานิคมดอทได้ และได้ส่งเมลสั่งเสียถึงบิสกิต ซึ่งใจความในเมลก็ได้บอกว่าทุกอย่างที่เขาทำไปก็เพื่อพวกพ้อง เขาเชื่อและทำแบบนั้นมาโดยตลอด แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิด และมันก็จบลงด้วยผลลัพธ์ที่เลวร้าย ทั้งเขาและหัวหน้าคนงานอาจจะแบกรับภาระที่เกินตัว จนเกินกำลังของตัวเอง ทั้งที่ตัวเขาจะหนีไปก็ได้ แต่ว่าเรื่องราวที่เข้าไปพัวพันมันได้ถาโถมเข้ามา ไม่ว่าใครก็คงจะดึงตัวเองออกมาไม่ได้เป็นครั้งที่สอง ถึงเขาจะแค่รู้จักการใช้ชีวิตในแบบนี้ แต่เขาก็อยากให้บิสกิตค้นพบกับเส้นทางชีวิตของตัวเอง ที่ไม่ถูกใครชักจูงหรือทำให้ไขว้เขว ให้ความสำคัญกับครอบครัวและพวกพ้อง พร้อมกับการใช้ชีวิตไปอย่างมีความสุข นั่นคือความในใจจากพี่ชายของบิสกิต เพราะงั้นเรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่บั่นทอนกำลังใจของเขา ออก้าถึงได้เข้าใจที่บิสกิตพูดแบบนั้นออกมา บิสกิตเองก็ได้มาปรับทุกข์กับป๋านะครับ ซึ่งป๋าก็เข้าใจออก้าว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยานตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ถึงออก้าจะเป็นคนพาพวกเขามาถึงตรงนี้ได้ แต่บิสกิตกลับคิดว่านั่นเป็นแค่เรื่องบังเอิญ คราวหน้ามันอาจจะไม่โชคดีแบบนี้แล้วก็ได้ ทั้งที่มีทางเลือกที่ไม่ต้องเสี่ยงกับอันตราย แต่ออก้าก็ไม่เลือก ป๋าก็บอกนะครับว่าอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นเหมือนกัน เรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ออก้าเองก็เดินต่อไปข้างหน้าทั้งที่ตัวเองก็ยังกลัวอยู่เหมือนกัน ป๋าเลยอยากให้บิสกิตลองกลับไปคิดดูใหม่อีกที ที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่แค่เรื่องดวงซะทีเดียว แต่เพราะมีออก้าและทุกคนรวมถึงบิสกิตที่ร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่กล้าบ้าบิ่นแค่ไหน พวกเขาก็พร้อมลุยอยู่เสมอ และแล้วเรื่องใหญ่ก็เกิดขึ้น มาคานะได้ติดต่อถึงออก้า บอกว่ามีคำสั่งจากกาลาฮอนให้ส่งตัวสมาชิกเดคาดันทุกคนรวมถึงคูเดเลียด้วย ถึงจะเป็นสหพันธ์โอเชียเนีย แต่ก็ยากที่จะขัดขืนคำสั่งทางการรบพิเศษนี้ได้ เพราะในกาลาฮอนก็มีคนที่สามารถออกคำสั่งแบบนี้ได้อยู่ และคนที่ออกคำสั่งนี้ก็คืออีคุณหนูเอาแต่ใจคาต้าอิชู ในที่สุดผมก็กลับมาลงคลิปแล้วนะครับ หายไปตั้งหกเดือนแต่ยังมีคนรออยู่ผมนี่ยอมใจจริงๆเลย ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ไม่ unsub หนีกันไปซะก่อน ที่หายไปก็เพราะทะเลถลายไปเรื่อยนั่นแหละครับ ก็จะมีเล่นเกมต่อกันพลาบ้างอะไรอย่างนี้ พอกลับจากที่ทำงานมาถึงห้องผมก็อยากจะพักผ่อนบ้างนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกับคนวัยทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่นับจากนี้ก็คงมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คลิปลงช่องได้ทุกเดือน ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกันใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแอนสเลเตดซูนซูนเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วย ที่ donate เข้ามาตั้ง สองร้อย บาท ทั้งที่ไม่ได้ลงคลิปเลย แต่ก็ยัง donate มาให้ ผมเลยอยากขอบคุณจริงๆครับ และ donate ในครั้งนี้มันได้กลายเป็นเชื้อไฟทำให้ผมกลับมาทำคลิปอีกครั้ง สุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือ donate ผ่านระบบซุปเปอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ดูกันดั้มให้สนุกและเพลิดเพลินกับการดองกันพลา สวัสดีครับ